ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพทูตอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจแล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
บางทีผมก็สั้นครับ แต่บางทีผมก็เสิร์ช
ありだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ คิดถึงไอ้บอคิดถึงไอ้บอแต่กูคิดถึง Blox Fruits ฮะอัปเดตที่ 20 มาแล้วอยู่กูซิคนเดิมเพิ่มเติมขึ้นหล่อที่สุดนะครับแล้วก็แต่งตัวเป็นดีเคทนะฮะใช่ก็แค่นักล่าผลปีศาจที่ตามล่ามาเฮ้ยที่ผ่านทางมาก็เท่านั้นเองพูดถึงแบบอนิเมะดีไซน์หน่อยนะท่านผู้ชมครับมีหลายคนทักเข้ามาเยอะนะฮะตอนนี้เนี่ยแบบอนิเมะดีไซน์นะครับโดนระบบจับไปตรวจเกย์นะครับนะโดนตรวจสอบนั่นเองนะครับซึ่งไม่รู้ว่า map เนี่ยมันจะโดนปิดหรือเปล่านะแต่ว่า ถ้าโดนปิดกูก็เปิดใหม่ได้อยู่ดีนะครับก็ขอให้รออีกประมาณสัก 3-4 วันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสำหรับแบบอนิเมะดีไซน์นะฮะหยุดทักกูมาก่อนนะครับกูก็เครียดเหมือนกันนะ เด็กๆไม่ได้ไปคอสเพลย์ไง กูเลยจะร้องไห้โอเคผมกลับแล้วยาวๆครับผมลุยกันไล่ส่วนที่กูหายไปประมาณ10 กว่าวันเนี่ยคือกูไปเที่ยวกรุงเทพมานะผู้ชมครับแล้วก็ไปงานเกมแค่นั้นเองนะฮะ มาตบกูได้เลยนะครับไหนเข้าเกมมาแล้วมาดูดิโอ้โหนี่คาเมนไรเดอร์ดีเคท่านผู้ชมครับใครยังไม่ซื้อ UGC กูอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเฮ้ยทำไมดาบยูรุเปลี่ยนไปกลายเป็นดาบซ้อมท่อซกมกสกปรกจกเปรตอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูว่าอันเก่ามันเท่กว่านะพวกมึงว่าไหมอันเก่ามันเท่กว่าเยอะเลยนะขออนุญาตไปโลก3ก่อนนะแต่ว่า <laughs> ไหนมาตรงนี้แล้วกูขอรีวิวดาบเลยเด้ดาบอยากมาจากประเทศจีนนะฮะเกมนี้มันจะไม่เหมือนวันพีซเลยนะครับท่านผู้ชมครับมันจะเหมือนเกมจีนแล้วนะฮะไหนดูท่าฟันเนี่ยโอเคก็ยังเหมือนเดิมคล้ายเดิมเพิ่มเติมคือดาบแม่งบานขึ้นนะ <laughs> ป้าเข้าไปนะครับนี่คือดีไซน์ที่3เลยนะของดาบเล่มนี้นะโอ้ skill มันก็เท่ขึ้นนะเนี่ย สีขาววิ่งวิ่งวกอีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือ3ดาบโซโลสุดกักนะฮะไหนมาดูดิโอเคท่าฟันก็เท่ขึ้นนะฮะสมกับเป็นดาบโซโลหน่อยละกันนะครับแต่เป็นโซโลแบบเก่านะถ้าของจริงต้องมีแบบนี่ด้วยนะฮะดาบยามาตูดเอ้ยดาบยามาท่านผู้ชมครับนะเด็กมันเรียกกัน <laughs> ดาบยามา นี่ครับผมโอ้ skill มันตึงว่ะเฮ้ยเท่ขนาดนั้นเลยดูดิชาร์จได้ด้วยปั๊บโอ้โหแล้วก็กลายเป็นพายุโอ้โหโคตรเท่ มีดาบไหนอีกใบเนี่ยนี่มีดาบนี่เลยนี่ดาบเรนโงคุนะฮะท่านผู้ชมไหนมาดูดิมันเหมือนเรนโงคุเพิ่มขึ้นไหมเจ๊เข้ เหมือนเลย โอเคน่าจะทำเลเวล700ถึง 1,500 ใหม่สลับดาบเล่มนี้อยู่นะโอ้มาก็มันมีผลใหม่ด้วยท่านผู้ชมครับผล rocket จริงๆมันก็คือผลกิโลใช่ไหมเอามา rework เอ้ยชักปืนออกมายิงได้แล้วหัวคมๆนี่ฟินฟานหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยระเบิดได้อู้นะครับมันคล้ายๆของแฟรงกี้ไม่ก็แบบบาคุโกอะไรเงี้ยนะผู้ชมเนาะ นี่บินได้ด้วยแต่โคตรตึงเลยว่ะเฮ้ยเท่อยู่เนี่ยว้าว very good เลยนะผลนี้ใช้ได้เลยนะครับผลแฟรงกี้นะครับผล rocket โอเค แล้วก็ผุยเปลี่ยนเป็นแมกมานะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปล่านาคีภาค3กันท่านผู้ชมอย่าว่าแต่อย่างอื่นเปลี่ยนเรือไม่ก็เปลี่ยนฮะตอนนี้กลายเป็นเรือสวรรค์ไปแล้วเลยอ้าวเว้ยโอ้ยแต่มันก็เร็วอยู่นะมันบินได้ไหมเนี่ยแล้วเรือเอสมาตูดกว่าเฮ้ยไหนดูดิอ้าวโอ้ยลำใหญ่ไปลักคักเลยโอ้ยบินได้ด้วยนะผู้ชมเรือเปลี่ยนอะไรวะเนี่ยกูจ่าบ้ามึงดูดีเหาะได้เฮ้ยเป็นไปได้จากไหน นะฮะว้าวกูจะดีใจดีไหมเนี่ยที่มันเปลี่ยนมาให้บินได้เนี่ยกูจะบ้าตายรายวันเกมนี้เรือเปลี่ยนแล้วผลปีศาจก็เปลี่ยนด้วยนะฮะผลปีศาจเปลี่ยนอะไรกระโดดได้ด้วยมีหน้าตาด้วยนะฮะกูรู้แล้วนะครับว่าทำไมมันเปลี่ยนหน้าตาผลเพราะมันจะขายของเล่นไงในเว็บไซต์มันหนักกูเห็นแล้วนะครับขยายกูซื้อมารีวิวก็บอกกันได้นะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวกูซื้อมารีวิวแน่นอนผมก็ให้น้องๆในกิลของเราเนี่ยก็พากูชมก่อนฮะว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างนะครับก็บอกว่าตรงนี้คือที่ enchant อาวุธนะท่านผู้ชมครับสามารถสุ่มนะเหมือนคล้ายๆสุ่มเขาเรียกอะไรวะ passive skill หรือเปล่า แบบมียูนง unique อะไรด้วยเนี่ยโอ้โห ยิ่งกว่าอนิเมะ adventure กูจะบ้าตายรายวัน <laughs> นะโอ้ยนกคนนี้ก็มีสมอเรืออันใหม่ด้วยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเอาอะไรก่อนดีแล้วเนี่ยโอ้นี่ดูต้องหาคำพงคำพีกูจะบ้าตายเกมนี้ได้เวลาที่เราจะผจญภัยฮะเป็นโจรสลัดของจริงของแท้กันแล้วนะครับนะไปนะฮะทะลุยทะเลที่อันตรายที่สุดในอีทบูกันนะครับผมนะ ทะเลเจ้าพระยานั่นเองนะครับไปเลสักโก้นะฮะ ระหว่างที่เราขับเรือนะครับเข็มทิศด้านซ้ายของเราก็จะบอกระดับความลึกของทะเลนะครับหรือว่าความโหดของทะเลนะฮะตอนนี้คือ ทะเลเขาจะกากอยู่นะครับก็เราจะเจอพวกนกปลานะครับจะมาโจมตีเรานั่นเองพูดปุ๊บมันก็มาปั๊บเลยครับผมน่าจะเป็นฉลามบุกสู้ชีวิตนะฮะไหนดูดิขอลงไปตีมันหน่อยละกันนะครับมาเลสโก้กูใช้แมกมาน่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชมนะกูก็ฟันมั่วเลยฮะนี่ครับผมเว้ยแม่งฉลามกระโดดขึ้นเรือกูเพิ่งเห็นวันนี้แหละฮะทะเลเป็นที่มันโหดขนาดนี้เลยวะเนี่ยตอนนี้เราเข้าสู่หน้าน้ำมีเดียมนะท่านผู้ชมครับนะ เริ่มโหดขึ้นละเข้าสู่หน้าน้ำที่อันตรายแล้วครับตอนนี้สีแดงแล้วครับผมตอนนี้เข้าสู่หน้าน้ำ crazy ครับผมนะหน้าน้ำที่มีแต่ความบ้าคลั่งนะครับผมโอ้โหยิ่งกว่าแกนลายกูบอกเลยนะครับตอนนี้เราก็สู้เลยครับผมนะระเบิดนะครับนั่นเรือคนอื่นก่อนเลยนะ นะครับกูก็พาดาบโยรูนะครับซึ่งไม่โคตรกากเลยนะครับน่าไปเล่นสายหมัดดีกว่านะอย่างเงี้ยดูดิครับผมดูดิฟันครับผมเราจะอย่าให้เรือเราพังนะถ้าเรือเราพังเราต้องเริ่มใหม่ท่านผู้ชม และเราก็นะครับผจญภัยอยู่ดีๆนะครับเจอบอสเล็กตัวแรกแล้วครับผมนะฉลามเสือนั่นเองท่านผู้ชมครับฉลามที่ลายเป็นเสือนะกูเลยเรียกฉลามเสือนะครับเลือดเป็นโคตรเยอะเลยเลเวลตั้ง 2,000ท่านผู้ชมกูจะบ้าตายรายวันเลยงัวขนาดนี้เลยเพ่ดูดิฮะ skill มึงนะครับกูใช้โยรุปาดไปครับผมท่านผู้ชมไม่ skill ระยะโคตรไกลดูแม่งพ่นอะไรออกมาก็ไม่รู้นะครับหมิ่นจังเลยเฮ้ย ขี้หรือเปล่าแต่ก็บอกเลยนะครับว่าไม่ขนามือกูหรอกฮะเรียบร้อยครับผมฆ่าตายโหงโก้งโคมไปครับผมนะนี่นะน้ำเคซี่จริงเลยวันเนี่ยทำไมกระจอกจังเลยครับและตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้าน้ำแห่งอะไรก็ไม่รู้นะครับที่มืดสนิทเลยนะครับซึ่งเราจะมีโอกาสเจอนะฮะเขาเรียกอะไรนะ เลเวนทานนะผู้ชมเลเวนทานหรือนาคีภาคสี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในนี้เรามีโอกาสที่เราจะเจอกับเกาะลึกลับด้วยท่านผู้ชมครับซึ่งมันบ้ามากๆเลยฮะดีเขตของเรา <laughs> มึงมาทำอะไรใน Blox Fruits เดี๋ยวกูถามจริงนะครับเราก็เจอเรือผีสิงแต่เรือเราล่มไปแล้วครับผมแปลว่ารอบนี้เรา แพ้นะฮะต้องไปเริ่มใหม่นั่นเองและเราก็ได้เอาเรืออันใหม่มาครับผมเรือลำนี้นะฮะสามารถยิงสมอเรือนะครับเพื่อตึงหัวใจของนาคีภาคสี่ได้ด้วยท่านผู้ชมนี่ครับผมโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราจะออกล่านาคีแบบจริงจังกันแล้วท่านผู้ชมครับมันต้องหาให้เจอนะสำหรับเกาะนาคีเนี่ยไม่หายากเหลือเกินกูจะบ้าตายนะครับระดับดีเคแล้วนะครับไปจักรวาลอื่นได้เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงกันแล้วแต่ก็บอกเลยครับผมว่าแม่งค่อนข้างหายากเหลือเกินนะฮะในทะเลเปรตนี้นะครับโอเคนะเรือผีสิงก็ตามกูจังเลยนะครับนะผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับนะหนีไปไหนไม่รอดหรอกมึงอ่ะนี่กูจะกระทืบมึงทันทีในทุกๆที่ที่มึงมาไอเวนนะฮะกูก็สัตว์เลยครับผมยับยับ very good กันเลยนะฮะล็อกเล็กเหมือนเล็กตาซอยผมไม่รู้เลยว่าโอกาสเกิดเกาะของไอลาเวนทานหรือนาคีภาคสีของเราเนี่ยนะครับมันกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะหรือมันมีโอกาสเจออยู่แล้วแต่แค่เราหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนหรือเปล่าวะกูก็งงเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ยาวๆไปครับผมขี่มั่วๆตัวเหลงไปนะฮะ ต้องบอกเลยว่านาคีกูไม่เจอกูเจอแต่ไอปลาฉลามลายเสือนี่แหละท่านผู้ชมครับนะ <laughs> และแม่งโจมตีโคตรแรงกูต้องบินขึ้นมาด้านบนก่อนเลือดกูจะหมดนะท่านผู้ชมแม่งเหลือ300โอ้ยเกือบไปนะครับดีที่ไม่ตายนะฮะนี่เรียบร้อยไปเลยมึงแม่งเอ้ยไหนว่านาคีแม่งกูเจอแต่ฉลามบุกเนี่ยเฮ้ยพี่ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า Blox Fruits อะนาคีนะเฮ้ยโอ้โหเด็กๆก็หากันได้ควักนะฮะกูไม่เห็นเจอเลยเจอแต่เปรตอะไรก็ไม่รู้มึงดูดิ มืดมิดสนิทดาว มืดแท้นอเกมมึงไม่คิดจะทำแบบอย่างอื่นแล้วตอนทำไอ้เผ่า V4 ที่อะไรไม่ก็มืดเหมือนกันเป็นอะไรกับความมืดของเกมนี้นักหนากูถามจริงเยอะนะฮะพวกมึงคิดเหมือนกูไหม ใครกดหน้าจอไม่ดีเนี่ยกูว่านะ แม่งวิ่งตกแมปตายหงไปแล้วและแล้วผมก็เล่นมาประมาณ2ชั่วโมงท่านผู้ชมครับเราก็เจอเกาะของนาคีภาค4เลยครับผมนะซึ่งก็ได้เวลาเสกมาแล้วครับผมนาคีโอ้โห โอ้ย มันร้องอย่างงี้ปะวะ โอเคครับผมภารกิจของเราคือนะฮะเอาเรือไปเก็บแล้วก็ไปจัดการหางของมันท่านผู้ชมไปนะครับเล็งหางกันดีๆนะฮะว่าจะเอาหางไหนนะครับนะนัดกันดีๆเด้อไม่รอช้าเราก็ลองเลยครับผมนี่ครับผมเพื่อนเราให้สัญญาแล้วฮะเอาหางนี่เอาหางนี่นะครับนะตรงนี้ผัดเผ็ดอร่อยนะครับกูก็เอาเลยครับผมนะได้กินซอยจุนาคีกันวันนี้แหละเว้ยเฮ้ยโอเค จัดเลยครับผมเอาหางถูกปะเนี่ยไม่รู้หางไหนต่อหางไหนแล้วกูบ้าหมดแล้วโอเคนะครับส่งสัญญาณกันด้วยนะว่าเอาหางไหนนะครับพี่โอ้วันนี้ครับผมจัดการไปฮะเลือดเหลืองๆคือเลือดหางมันนะผู้ชมนะอย่าไปฟันหัวมันเด้อถ้าพวกมึงตีหางไม่เสร็จเนี่ยหัวมันตีไม่ได้นะผู้ชมนะซึ่งดูแล้วแม่สงสารคนเล่นมือถือมากเลยครับ <laughs> เล่นไหวปะเนี่ย แม่งเอ้ยนาคีตัวมาเริ่มเลยคอมกูแทบระเบิดนี่ขนาดคอมหลักแสนยังเล่นแบบแทบระเบิดนะครับมือถือ vivo vigo rio โอริโอเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยกูถามจริงนะครับเราก็ซัดหางไปรัวๆนะท่านผู้ชมครับนะไม่รอช้าครับผมแล้วก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะ skill แม่งแรงและตอนนี้ไอ้เกซินกับผองเพื่อนนะครับก็สามารถจัดการหางสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็เหลือแค่หัวนาคีครับผมตัดหัวไปผัดเผ็ดนะแกงส้มน่าจะอร่อยนะครับตรงนี้เราก็ยัดเลยครับผมนะเห็นแหลกๆไม่ต้องแปลกใจคอมจะระเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยซอยมาเลยซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่มาเลยซอยแน่เอาไอ้รอยไปเลยนะครับนะยัดไปเลยครับผมทุก skill ที่มีนะและ skill ของมันใช้พายุครับผมโอ้โหโอ้โหระเบิดได้เลยนะเฮ้ยเกือบไปแล้วนะครับโอเคยัดพลังสุดท้ายที่มีครับผมนะเอาให้หมดนะครับผลแมกมาดีที่สุดในตอนนี้ฮะในการฟาร์มไอ้นาคีภาค4ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม let's go motherfucker แป๊บเดียวฮะเรากำลังจะฆ่ามันตายแล้วท่านผู้ชมครับยัดพลังเรียบร้อยตายแล้วโอ้โห นี่ครับผมหัวใจนาคีมาแล้วฮะท่านผู้ชมพอเสด็จผัดเผ็ดเรียบร้อยนะฮะอย่าลืมเอาหัวใจมันกลับบ้านด้วยท่านผู้ชมแต่ว่ากูนั้นจะเล็งยิงสักหน่อยแต่ว่ามันบั๊กท่านผู้ชมนะให้เพื่อนเรายิงกันละกันนะฮะยิงไปเลยโอเคได้มาแล้วครับผมนะ ลากกลับบ้านกันเลยชิวๆไอ้น้อง ไป let's go วาสนาผู้ใดเนาะเจโกริโมอาลากาโตโยโวเนาะนี่ครับผมขี่เลยชิวๆไงตีเจ้าทะเลเอ้ยตีนาคีได้แล้วนะครับร้องเพลงชิวๆเลยเราก็ลากกลับมาที่เกาะไม้เลยท่านผู้ชมครับและเราก็จะได้หัวใจของนาคีมาท่านผู้ชมจูลุบเรียบร้อยนะฮะได้มาแล้วฮู้ แหม easy เหมือนกันนะเนี่ยไหนดูดิเอ้นี่ไงได้มาแล้วนะครับนะเป็น item เอาไว้ไปทำหมัดแวมไพร์นะครับหรือว่าหมัดเนซึโกะนั่นเองนะผู้ชมเอ้ย หมัดปีศาจไอ้น้องนะครับเป็นกระบอกดูดเลือดได้ด้วยนะดูดจุ๊บๆเลย นะครับเดี๋ยวดีเขตกูกำลังจะมีแล้ว <laughs> กูจะบ้าทีมงานเราก็พามาตรงจุดที่เอาไว้ทำหมัดเนซึโกะจางนั่นเองนะผู้ชมครับไหนมาดูดิมันตึงกันไหนกันเชียวว่าหมัดเนี่ยนะต้องบูชาอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยต้องใช้ของด้วยหรือเปล่านะครับน้องก็บอกใช้กับพี่ใช้เขี้ยวปีศาจเอ้ยเขี้ยวแวมไพร์20 อันนะลูกไฟ20นะแล้วก็ dark fragment 2อันนะโอเคตามนั้นนะครับนะโอเคเหมือนผมจะมีครบทุกอย่างแต่ว่าขาดแค่เจ้านี่เลยเขี้ยวของแวมไพร์นะประมาณ20 อันนะผู้ชมครับผมก็เลยต้องมานั่งฟาร์มนี่ได้มาแล้ว1อันนะครับไม่เร็วอยู่เร็วอยู่ชิวๆโอเคแล้วเราก็ได้ของครบแล้วฮะนี่ครับผมนะ20 อันนะครับนะลูกไฟอีก20นะครับแล้วก็ dark fragment อีก2อันนะครับครบเซตนะครับกับโลก3กันหัวขาผมมาแล้วครับ อะไรวะน่ะมาแล้วก็จัดเลยครับผมต้องใช้เงิน5 ล้านกับ 5,000 fragment หลอกเด็กเงินกูอีกแล้วได้แล้วครับผมหมัดเนซึโกจ้างว้าว ดูท่าเดินโคตรเท่โคตรตึงไง เครื่องอาคีไหนลองทดสอบหน่อยดิทดสอบนะฮะตึงกันไหนกันเชียวแม่ ตบเลยตบเลยนี่โอ้ยท่านผู้ชมมันโคตรเท่โอ้โหเนซึโกจ้าง โอ้ดูดเลือดด้วยโอ้ยแบบนี้ก็ตึงเลยนะฮะเห็นเขาบอก skill แรกมันดูดเลือดได้ด้วยท่านผู้ชมดู mastery กูขึ้นรัวๆตบดิหัวเด้นะฮะ quest ตรงนี้แม่งทำยากเหลือเกินนะฮะไม่น่ามาทำเลย <laughs> ทำไมเดี๋ยวตีบอสดีกว่านะว่าตีบิ๊กมัมน่าจะช่วยกว่าเยอะเลยฟาร์มแม่งกูได้ skill แรกเฉยเลยท่านผู้ชมครับนะบัตรเบอร์เบลกโดนะครับนะหมัดนี้นะครับนะสามารถดูดเลือดได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับไหนดูเด้เราลองกับบิ๊กมัมไปเลยท่านผู้ชมครับนี่โซโล่บิ๊กมัมคนเดียวคิดดูหลักการหมัดเนี้ยดูดเลือดได้สบายดูเลือดเต็มอีกแล้วเว้ยบ้าเกินไปหรือเปล่า skill นี้มันโหดมันตึง <laughs> easy motherfucker มึงดูดิเลือดลดแค่ไหนกูก็ดูดกลับมาได้เฮ้ยแป๊บเดียวบิ๊กมัมตายโหงเลยโอ้โหโคตรเท่โคตรตึงจริงๆว่ะเฮ้ยแถมแป๊บเดียวเราก็ได้ skill 2แล้วด้วยท่านผู้ชมครับแถมมีคนมาช่วยนี่เป็นการข่วนไง skill เนซึโกะชัดๆใครบอกอะไรหมัดแวมไพร์ไม่ใช่ของเนซึโกะอันเนี้ย ก๊อปอนิโมะมาใช่เลยนะครับข่วนเลยโอ้โหมัวอีโมตัวหลีกแล้วและแน่นอนฮะ skill สุดท้ายของเรานะครับมาในรอบนี้แหละนะฮะตอนนี้3 4 9ท่านผู้ชมนี่ข่วนไปเลยจับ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 ดีเคทของเรามาแล้ว skill ที ว้าวนี่ชาได้แล้วก็ปล่อยออกไปโอ้โหอันนี้ไม่ค่อยเหมือนเนซุโกะเท่าไหร่เหมือนบอลสัตว์หาง <laughs> กูรู้ว่านารูตูดนะฮะโอ้โหโคตรเท่โคตรตึงนะครับโอ้ไหนมาดูดิลองใช้กับบอลแถวนี้หน่อยดิรีวิวทุก skill ไปเลยฟันนะฮะถ้าต่อยเนี่ยมันโคตรตึงอยู่แล้วนะครับถ้า Z ดูดเลือดได้นะฮะถ้า X นี่ข่วนได้นะฮะถ้า C เนี่ยนะครับนะสามารถยิงบอลออกไปได้นะครับแล้วก็เราสามารถกดคลิกได้ด้วยนะถ้า C เนี่ยมันจะยิงจวดๆแบบนั้นเลยนะฮะโอ้โห เท่มากนะฮะโอเคสำหรับ part นี้ของดีเคทกันนะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผู้ชมนะยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะสมอเรือผลใหม่2ผลก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผลของอูตะและก็ผลของ แจ็คนะฮะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับที่เป็น ช้างกัดกล้วยนั่นแหละช้างตาแดงสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผู้ชมครับเจอใหม่ part หน้านะกับ24ชั่วโมงใน Blox Fruits นะจ๊ะโอเคไปแล้วจ้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป